โอเคครับผมก็ตอนนี้ผมก็อยู่กับเกมหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับเกมนี้นะครับผมก็เป็นเกมจากค่าย Royal Casino นะครับก็มีการอัปเดตเกมมังกรเข้ามาใหม่นะเป็นเกมสล็อตนั่นเองนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะว่ามันออกดีหรือเปล่าเนาะผมจะกดครั้งละ 20,000 ชิปหรือถ้าเป็นเงินนะก็ อยู่ที่2 บาทนั่นเองนะครับผมโอเครอบแรกนะครับ รอบแรกได้มา 6,000 นะครับผม อีก 4,000 นะครับ ได้มา 10,000 นะเรากดไปครั้งละ 20,000 ชิปนะครับผม โอ้คูณ3มาแล้วนะครับคูณ5มานะครับ โอเคนะครับผม ถ้าเกิน5นะครับก็จะได้อะไรไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอัตราการจ่ายของเขาก่อนนะ ถ้าเราได้สัญลักษณ์นี้ก็จะเป็นโหมดน่าจะเป็นโหมดพีสปินหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับผม สัญลักษณ์นี้ก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเขาอาจจะจ่ายเยอะ หรืออะไรสักอย่างเนาะ เดี๋ยวเราจะกดสูงสุดว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ กดสูงสุดได้อยู่ที่ครั้งละ200 บาทหรือว่า2 ล้านชิปนะครับผม อัตราการจ่ายของเขาก็จะประมาณนี้เลยเนาะนี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดครั้งละ 50,000 ชิปดูนะครับผม อัตราการจ่ายจะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรากดลองเริ่มเกมนะครับผม ก็มาลุ้นกันเลยนะครับผมว่าเราจะออกหรือเปล่านะครับผม สัญลักษณ์นี้มาอันหนึ่งแล้วนะครับผม โอเคได้อยู่นะครับ ขาดทุนนะครับเพราะว่าเรากดครั้งละ 50,000 เนาะ รอบนี้ไม่มาเลยนะครับ มาแล้วนะครับ ว้าวมาอันหนึ่งนะครับ โอ้โห ได้มา235,000 ชิปนะครับผม ตอนนี้ชิปของผมนะครับอยู่ที่14M กับอีก 250,000 เนาะ เดี๋ยวผมจะเล่น สักพักแล้วกันนะครับผมมาดูว่ามันจะออกดีหรือเปล่าเนาะ โอเคมาแล้ว 80,000 นะครับ 90,000 175,000 นะครับ ไปต่อนะครับ 30,000นะครับ 75,000ครับรอบนี้ ว้าวมาแล้วอันหนึ่งว้าวมา2ถ้าว้าวมาเราก็ อาจจะได้เยอะนะครับผม รอบนี้บิ๊กวินนะครับผมได้เท่าไหร่ 260,000 นะครับ โอเคชนะไป 260,000 เนาะ ไปต่อนะครับผมมาแล้ว2ขาดแค่อันเดียวนะครับผม มาลุ้นกันนะครับ มาไหมไม่มาช่องนี้ ช่องนี้มาไหม โอ้ไม่มีเลย ช่องที่4นะครับเดี๋ยวมาลุ้นช่องสุดท้ายว่าจะมาหรือเปล่านะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ มาไหม ไม่มานะครับผม เสียดายนะครับ ตัวหนังสือสีแดงนะครับผมก็จะได้เยอะนั่นเองนะครับ โอเคตอนนี้ขึ้นมาเป็น 14M กับอีก 500,000 ชิปนะครับ ก็ เล่นดูคร่าวๆนะครับผม 120,000นะครับ 75 75,000นะ โอเค 247,000นะครับผม ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ รอบนี้เงียบเลย มาแล้วได้น้อยนะครับ มาแล้วครับตัวหนังสือสีแดงครับ ไม่มานะครับผมอุตส่าห์กดหยุด มาแล้วนะครับ ลุ้นกันนะครับขาดแค่ตัวเดียวมายากมากนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าตัวหนังสือสีแดงเราจะได้อะไรนะครับจะเข้าหมวดไหนเนาะ ไม่มาเลยนะครับ เลข2ได้น้อยนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผม มาแล้วนะครับมาลุ้นอีกทีหนึ่งเนาะ คือถ้าไม่มารอบนี้ผมก็ น่าจะ เล่นอีกสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็6 นาทีแล้วนะครับ
喂嘢啊，仲收晒我啲靚。
ไม่มาเลยนะครับ
8万白板。
ไปต่อยาวๆนะครับ
2倍，3倍。
เดี๋ยวจะลองกดรัวๆดูนะครับ ขาดแค่ตัวเดียวนะครับ อู้ลบนี้ได้เยอะนะครับ
东园一点红，二条。
มาไหม อู้บิ๊กวินนะครับผม 750,000 เอ้ย 735,000 เนาะ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ถือว่าออกยากพอสมควรนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปดูวิธีการถอนเงินกันนะครับสำหรับ เกมนี้เนาะ
的牌了哦。
เกมที่ผมเล่นเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นเกมบังกรนี้เลยนะครับ นี่นะครับบังกรนี้เนาะ ก็สำหรับการถอนเงินนะครับสำหรับ แอปนี้ก็จะมี True Money Wallet เนาะแล้วก็ถอนเงินเข้ากับบัญชีธนาคาร แล้วก็การแลกบัตร True ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเอาบัตร True ของเรามาแลกตรงนี้ได้เนาะเดี๋ยวผมจะกดแลกให้ดูนะครับ อันนี้ 90 บาทเนาะโอเคนะครับ ก็เมื่อกี้มันเน็ตช้านะผมก็เลยยัง แลกแล้วมันสะดุดนะครับ ก็เดี๋ยวเรา มาดูการถอนเงินกันดีกว่าเนาะก็มาที่การส่งชิปนะครับ ตรงนี้เนาะ เราก็เลือกว่าเราจะขายให้ใครนะครับ อันนี้ผมก็สอนไปหลายๆคลิปแล้วนะครับ ผมนี่ก็จะมาสอนคร่าวๆเนาะ แล้วก็กดไลน์ไปหาเขาเลยเนาะบอกว่าเราต้องการจะขายชิปเนาะทีนี้เราก็กดมาที่ส่งเนาะแล้วก็ใส่ ID ของเขาเข้าไป แล้วก็กดค้นหาแล้วก็กด ส่งชิปได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่บันทึกการส่งแล้วก็แคปหน้านี้ไปให้เขาเนาะแล้วก็ ส่งเลขที่บัญชีหรือว่าTrue Money Wallet ให้เขาโอนตังมาให้นั่นเองเนาะ ต่อมาวิธีการหาชิปฟรีเนาะก็มาที่โปรโมชั่นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะแล้วก็ ถ้าเราแชร์ตรงนี้เราก็จะได้รับ50 บาทเนาะแนะนำเพื่อน7คนเนาะทีนี้ เราก็สามารถกดรับผลกำไรของเราได้เนาะตรงนี้ ผมก็จะกดรับเลยแล้วกันเนาะ600,000ชิปก็คือ60 บาทเนาะนี่คือแป๊บเดียวก็ได้มาแล้ว60 บาทนะครับผมง่ายๆเลยเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ง่ายๆเนาะสำหรับเกมนี้นะครับก็ลองมาเล่นดูนะครับเป็นเกมที่เล่นฟรีเนาะชิปในเกมขายได้จริงนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ 14M ก็เท่ากับว่า 1,400 บาทนั่นเองนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ